โอเคนะครับก็วันนี้นะครับวิชาป้องกันทุจริตของชั้นประถมศึกษาปีที่4เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องของความเอื้ออาทรนะครับเราจะมาทราบความหมายของความเอื้ออาทรนะครับแล้วเราก็จะมาทราบถึง การยกตัวอย่างว่าความเอื้ออาทรคืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงเกี่ยวกับการที่ทำให้สังคมส่วนรวมเนี่ยเกิดผลประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะมาสรุปโดยการดูนิทานการสอบวันนี้เราจะมีนิทานด้วยกัน2เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็จะดูไปพร้อมกันกับทุกคนภายในห้องเรียนออนไลน์นี้นะครับแล้วก็สรุปไปพร้อมกันแล้วก็ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษที่ให้เขียนไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากเรื่องแรกเสร็จปุ๊บก็ อีกเรื่องนึงเรื่องที่2เนี่ยเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้ในภายในแต่ละห้องนะครับจากนั้นก็ให้นักเรียนไปกดลิงก์อันที่2ดูนะครับแล้วก็เขียนพอดูเสร็จปุ๊บก็เขียนสรุปแล้วก็อัปโหลดลงในอัลบั้มนะครับของแต่ละห้องโอเคนะครับ อ่ะมา ก็วันนี้นะครับหัวข้อของวันนี้ก็คือความเอื้ออาทรนะครับเดี๋ยวขอเปิดปากกาสักครู่ ก็ความเอื้ออาทรนะครับ ความเอื้ออาทรหมายถึงการมีเมตตานะครับมีน้ำใจต่อกันนะครับ เห็นผลประโยชน์ของ ไม่เห็นผลประโยชน์ของพวกพ้องมาเหนือผลประโยชน์ของส่วนรวมนะครับก็คือมีเมตตามีน้ำใจมีอะไรก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอันเนี้ยก็มันเป็นพื้นฐานของจริยธรรม โดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติถ้าทุกคนในสังคมเนี่ยมีความเมตตามีน้ำใจต่อการช่วยเหลือในยามลำบากกันเนี่ยโดยที่สิ่งสำคัญเลยคือไม่เอื้อผลประโยชน์ต่อพวกพ้องนะครับเห็นผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยดีกว่าผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยมันก็จะทำให้สังคมเนี่ย ก้าวหน้าแล้วก็ดำเนินไปได้อย่างมีความสุขนะครับ มันก็จะ ลดปัญหาต่างๆที่มันทำให้สังคมเนี่ยไม่มีความก้าวหน้าลงไปได้นะครับถ้าทุกคนช่วยเหลือกันถ้าต่างคนต่าง ไม่ช่วยเหลือกันนะครับในยามลำบากนะครับก็มันก็ สังคมเนี่ยหรือ ส่วนรวมเนี่ยมันก็จะเดินหน้าไปด้วยความลำบากในที่นี้หมายถึงว่าถ้าสมมติเรามี พอที่จะช่วยเหลือ ก็ให้ช่วยเหลือหรือเราไม่ลำบากที่จะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราช่วยเหลือแล้ว เราเกิดความลำบากซะเองเนี่ยอันนั้นก็ ไม่ อาจจะ ยังไม่ต้องช่วยเหลือในตอนนั้นก็ได้ไว้รอเราพร้อมนะครับเรามีอะไรพร้อมๆแล้วเราค่อยช่วยเหลือตอนนั้นก็ได้นะครับนี่ก็เป็น ความเอื้ออาทรต่อกันนะครับ แล้วความเอื้ออาทรเนี่ยเป็นคุณธรรมแล้วก็คุณลักษณะที่บริสุทธิ์นะครับของ สูงสุดเลยของมนุษย์นะครับโดยการกระทำ ความมีเมตตาความเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยต้องกระทำโดยความสมัครใจนะครับไม่มีการบังคับกันถ้าเกิด มีการบังคับกันเนี่ยมันจะไม่เรียกว่าความเอื้ออาทรแล้วนะครับเพราะการความเอื้ออาทรเนี่ยมันจะต้องเกิดด้วยความสมัครใจของคนคนนั้นเองถ้าสมมติเราเห็นคนที่ลำบากกว่าเนี่ยเราเข้าไปช่วยเหลือโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเนี่ยอันนั้นอ่ะเราอันนั้นเรียกว่าความเอื้ออาทรแต่ถ้าเกิดสมมติมีคนเนี่ยมาบังคับให้ไปทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะครับเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยแล้วเราไม่เต็มใจที่จะไปช่วยนั้นอันนั้นอ่ะมันไม่ได้เรียกว่าความเอื้ออาทรนะครับเพราะว่าความเอื้ออาทรเนี่ยต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจนะครับไม่มีใครบังคับใครนะครับ ต่อมา ขอลบนี้ก่อน โอเคสไลด์ถัดมานะครับ แป๊บหนึ่ง สไลด์นี้ต่อมานะครับลักษณะของการแสดงออกทาง เกี่ยวกับความเอื้ออาทรเนี่ยลักษณะการแสดงออกที่เราจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็เช่นการบริจาคสิ่งของ หรือให้ความช่วยเหลือในการสนับสนุนต่างๆเช่นสมมติ ถ้านักเรียนเคยดูข่าวสมมติมีน้ำท่วมอะไรเงี้ยดินถล่มไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยหรือเห็นคนที่แบบลำบากอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีคนเนี่ยเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับการบริจาคสิ่งของบริจาคข้าวของหรือเข้าไปช่วยขนของไปช่วยสนับสนุนทางด้านต่างๆเนี่ยอันนั้นนะก็เรียกว่าความเอื้ออาทรนะครับคือการไปทำโดยที่ ไม่ การไปทำโดยที่สมัครใจนะครับทำไปด้วยตนเองทำสมัครใจหรือบริจาคด้วยตนเองเลยนั่นก็เรียกว่าความเอื้ออาทรนะครับ โดย ความเอื้ออาทรเนี่ยมันจะตรงข้ามกับความเห็นแก่ตัวนะครับ ความเห็นแก่ตัวในที่นี้เนี่ยก็คือ เห็นผลประโยชน์ของส่วนตนเนี่ยมากกว่าส่วนรวมนะครับ โดยที่ ถ้าตนเองได้ผลประโยชน์แล้วก็จะไม่สนละว่าส่วนรวมเนี่ยจะเสียผลประโยชน์หรือเปล่าอันนั้นคือความเห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าความเอื้ออาทรเนี่ยมันจะตรงข้ามกับความเห็นแก่ตัวเมื่อถ้าเราลบความเห็นแก่ตัวออกไปจากตัวเราได้เนี่ยเราก็จะมีความเอื้ออาทรนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ คิดง่ายๆถ้าสมมุติ เวลาเราทำงานเป็นกลุ่มกันเนี่ย หรือทำงานภายในห้องเนี่ยถ้าเราช่วยเหลือกันนะครับงานมันก็จะเสร็จไวนะครับไม่สมมติ เป็นสมมติจัดเวรนะทำความสะอาดเนี่ย ถ้าสมมติ ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันแบ่งหน้าที่กันนะครับสมมติตัวเองทำ ลบกระดานเสร็จแล้วนะครับแล้วเพราะว่ามันเสร็จไวกว่าอย่างอื่นอาจจะแบบว่าไปช่วยเพื่อนกวาดพื้นหรือไปเพื่อช่วยเพื่อนยกโต๊ะเพื่อให้งานของเราเนี่ยมันเสร็จไวยิ่งขึ้น แล้วเราจะได้เหนื่อยน้อยลงถูกไหมครับเราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นถ้าเกิดพองานของตัวเองเสร็จแล้ว ก็จบละก็ให้ที่เหลือเพื่อนก็ทำให้ที่เหลือเพื่อนเพื่อนก็ทำไปเพราะฉะนั้น งานที่ ทุกคนเนี่ย ต้องช่วยกันทำคือทำให้ห้องสะอาดมันก็จะเสียเวลามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราช่วยเหลือกันเนี่ยมีความเอื้ออาทรช่วยเหลือ บางทีมันไอ้คำว่าช่วยเหลือเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องบริจาคสิ่งของเสมอไปอาจจะเป็นช่วยเหลือทางด้านกำลังครับช่วยเหลือทำงานในสิ่งต่างๆนะครับมันก็จะทำให้งานนั้นๆเนี่ย สำเร็จได้ ไวพอมันไวปุ๊บ มันก็จะทำมันสามารถไปทำงานอื่นได้เพราะฉะนั้นถ้าพอทำงานไปปุ๊บเป็นขั้นๆเป็นตอนเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยพอทำสำเร็จปุ๊บ สิ่งดีๆหรือบ้านเมืองหรือประเทศชาติที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะเจริญก้าวหน้าไปได้ไกลนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นความหมายของความเอื้ออาทรนะครับก็สรุปเลยก็คือความเอื้ออาทรเนี่ยต้อง ทำโดยสมัครใจนะครับไม่มีการบังคับก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นโดยการช่วยเหลือเนี่ย ต้องไม่กระทบต่อตนเองนะครับถ้าเกิดตัวเองก็ลำบากอยู่เนี่ยแล้วก็ไปช่วยเขาแล้วตัวเองลำบากอันนั้นนะก็เป็นสิ่งที่ ยังไม่ต้องทำรอให้ตัวเองพร้อมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปช่วยเหลือก็ได้นะครับโอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นการอธิบายเนื้อหาคร่าวๆ
อดิเซปาปา
ในป่าแห่งหนึ่ง มีหนูร่างง่อนแง่นอาศัยอยู่ เขาหวาดกลัวทั้งหมาจิ้งจอก หมาป่า และแม้แต่ตัวเอง กลัวว่าจะมีลมเข้าและพัดกิ่งไม้หักลงมา เขาจึงรีบมองหาหลุมที่จะเข้าไปซ่อนได้ ด้วยเหตุนี้สัตว์เล็กๆตัวอื่นจึงพากันล้อเลียนเขา
<laughs>
ขี้กลัวจริงๆเลย
กลัวแม้กระทั่งลม
เจ้านี่มันขี้กลัวสุดๆเลยขี้กลัวไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้ไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัว
ไอ้ขี้กลัว ไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัว
วันหนึ่ง เจ้าหนูรวบรวมความกล้าและไปพบราชาแห่งป่า นั่นคือราชสีห์ เจ้าราชสีห์เพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จ เขากำลังนอนกลางวันอยู่ที่หน้าถ้ำ เพื่อนๆของหนูก็อยากรู้ว่าเจ้าหนูวางแผนอะไรไว้กันแน่ หนูเริ่มปีนขึ้นไปบนหางของราชสีห์ เขาขึ้นไปบนหลังของราชสีห์ ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ เขาตั้งท่าให้เพื่อนๆดู ถึงแม้ว่าเขาจะหวาดกลัวมาก เขาก็พยายามซ่อนความรู้สึกไว้อย่างเต็มที่ ณ ตอนนั้นเอง ราชสีห์ตื่นขึ้น แล้วก็สะบัดขนทำให้เจ้าหนูร่วงลงมา หนูและราชสีห์จ้องหน้ากันและกัน สัตว์ตัวอื่นๆเริ่มกังวล
โอ้ไม่นะ ราชสีห์จะกินหนูแน่ๆ
นี่กล้ามากสินะ มาทำอะไรอยู่บนหลังข้า
ท่านราชสีห์อย่ากินข้าเลย ข้าเป็นหนูที่ขี้กลัวและอ่อนแอที่สุดแล้ว ข้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว แค่ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ข้าก็กลัวแล้ว แต่ข้าเบื่อเต็มทนกับความขี้ขลาด ข้าจึงอยากกำจัดมันออกไป ท่านเป็นถึงราชสีห์เพียงแค่คำรามทีเดียวสัตว์ทุกตัวก็กลัวท่านไปหมด ท่านพอจะพิจารณารับข้าไปเลี้ยงดูได้ไหม
ราชสีห์ฟังหนูด้วยความเงียบ เจ้าหนูสงสัยว่าคำตอบของเขาจะเป็นอย่างไร
<laughs> แล้วทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วยแล้ว บอกเหตุผลดีๆมาหนึ่งข้อ ว่าทำไมข้าถึงไม่ควรกินเจ้า
ความช่วยเหลือจากท่านจะได้รับการตอบแทนข้าสัญญาไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งข้าจะช่วยท่าน
ทันทีที่เจ้าหนูพูดเสร็จ ราชสีห์ก็คำรามขึ้น
เจ้าหนูตัวจิ๋วอย่างเจ้าจะมาช่วยข้าได้ยังไง
แต่เมื่อเห็นว่าเจ้าหนูตัวสั่นไปด้วยความกลัวต่อหน้าเขา ราชสีห์จึงตัดสินใจไม่กินเขา
โชคดีที่ข้าอิ่มแล้ว ออกไปให้พ้นหน้าข้า
เจ้าหนูวิ่งออกมา เพื่อนๆของหนูที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็ประหลาดใจมาก เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ราชสีห์ก็หิวและเริ่มเดินไปมาในป่า แต่เขาไม่ทันสังเกตเห็นกับดักของนายพรานและโดนจับไป เขาโดนแขวนอยู่ในตาข่ายอันใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาพยายามดิ้นให้หลุดจากตาข่าย แต่ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ ด้วยความที่เขาเป็นถึงราชาแห่งป่า จะให้ตะโกนขอความช่วยเหลือก็คงขายหน้า แล้วนายพรานทั้งหมดก็จะได้ยินและมาจับตัวเขาไปโดยเร็ว เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาจึงเริ่มรอ ระหว่างนั้น สัตว์อื่นๆที่อยู่ในป่าสังเกตเห็นราชสีห์ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาเลย เจ้าหนูเห็นราชสีห์ขณะที่กำลังเดินผ่านมาพอดี และเขาตัดสินใจที่จะช่วยราชสีห์ เขาตรงเข้าไปหาราชสีห์เริ่มปีนหางขึ้นไป และเมื่อขึ้นไปถึงแล้ว เขาก็เริ่มแทะตาข่าย ณตอนนั้นเอง กระต่ายก็วิ่งเข้ามาใกล้พวกเขา
เร็วๆเข้าเพื่อน พวกนายพรานกำลังมาแล้ว
สัตว์อื่นๆที่เข้ามามุงรอบ เริ่มวิ่งกันอย่างอลหม่านทันที เมื่อได้ยินคำว่านายพราน แต่เจ้าหนูก็ยังคงแทะต่อไป ในที่สุดตาข่ายก็ขาดและราชสีห์ก็หล่นลงมาและหนีไปได้
มากระโดดขึ้นมาบนหลังข้าแล้วรีบไปกัน
เจ้าหนูกระโดดขึ้นไปบนหลังราชสีห์และพวกเขาก็หนีออกไปได้ ราชสีห์มาถึงหน้าถ้ำและในขณะที่ยังหอบอยู่ เขาคุกเข่าและเจ้าหนูก็กระโดดลง
ตอนที่เจ้าบอกว่าวันหนึ่งเจ้าจะช่วยข้า ข้ามองเจ้าต่ำไปจริงๆ ข้านึกว่าเจ้าเป็นแค่หนูตัวจิ๋วไร้ประโยชน์ แต่เจ้า ช่วยชีวิตข้า ขอบคุณนะ
ด้วยความยินดี
ท่านราชสีห์เจ้าไม่ต้องกลัวข้าอีกต่อไปจริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วล่ะเพราะเจ้าเป็นหนูผู้กล้าหาญ ถ้าข้าเป็นราชสีห์แห่งป่าต่อจากนี้ไปเจ้าก็จะเป็นเจ้าชายผู้กล้าหาญของข้า
ราชสีห์กับหนูเริ่มหัวเราะ สัตว์ทุกตัวที่ดูอยู่ห่างๆออกมาและปรบมือให้กับหนูผู้กล้าหาญ ราชสีห์กับหนูกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และผืนป่าก็อยู่อย่างสงบสุขไปตลอดกาล
โอเคนะครับก็ นิทานที่เราได้ดูนะครับก็เป็นเรื่องราชสีห์กับหนูนะครับซึ่ง เกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยก็คือ มีหนูกับราชสีห์นะครับซึ่งราชสีห์เนี่ยดูถูกหนูไว้ว่าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรราชสีห์ได้หรอกถูกไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เกิดวันหนึ่งเนี่ยราชสีห์เนี่ย ก็เกิด ถูกจับถูกตะข่ายดักไว้นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยต่อให้แบบว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนบางทีมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้นะครับเขาก็แบบไม่คิดเลยว่าตัวเองเนี่ยจะถูกจับเพราะว่าเขายิ่งใหญ่ที่สุดในป่าแล้วจากแต่ว่าเขา ไม่สามารถหนีออกจากตะข่ายที่ถูกนายพรานจับดักไว้ได้ถูกไหมแต่ว่า เขากลับคิดไม่ถึงว่าคนที่มาช่วยเขาเนี่ยกลับเป็นแค่หนูตัวน้อยๆนะครับเพราะหนูสามารถใช้ฟันเนี่ยกัดเชือกขาดได้ ก็ สามารถช่วยราชสีห์ออกมาแล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วจากนั้นก็ทำให้ป่าเนี่ยอยู่ด้วยความสงบสุขนะครับก็นักเรียนเตรียมเขียนไว้เลยนะครับ ก็คือนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูเนี่ยสอนให้รู้ว่านะครับเราเนี่ยไม่ควรดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่าตนนะครับเพราะทุกคนเนี่ยมันก็มีความสามารถแตกต่างกันบางคนเนี่ยอาจจะเรียน เก่งบางคนอาจจะเล่นกีฬาเก่งบางคนอาจจะวาดรูปเก่งนะครับหรือบางคนอาจจะร้องเพลงเก่งนะครับอันนี้มันก็อยู่ที่ ความถนัดของแต่ละคนมันมีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูถูก คนที่ต้อยต่ำกว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาทุกคนเนี่ยมาอยู่ร่วมกันนะครับเหมือนสิงโตกับหนูเนี่ยอยู่ร่วมกันในป่าใหญ่เนี่ยควรจะมีความ มีน้ำใจมีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับช่วยเหลือกันนะครับแล้วสังคมเนี่ยก็จะได้อยู่อย่างมีความสุขนะครับก็สรุปเลยก็คือนิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าอย่าดูถูกคนที่ต้อยต่ำกว่าตนนะครับคนที่อยู่ด้วยกันควรจะมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันนะครับแล้วสังคมจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับอันนี้ก็เป็น คติสอนใจนะครับของ คติสอนใจของ เรื่องนี้นะครับเรื่องราชสีห์กับหนูนะครับอ่ะ จบเรื่องแรกแล้วนะครับเดี๋ยวขออธิบายไว้ก่อนว่า สำหรับคนไหนนะครับที่ วิดีโอมันค้างเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยว ครูจะลงวิดีโอย้อนหลังให้ดูอีกทีนึงนะครับสามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ อ่ะมาสรุปกันนะครับเดี๋ยวก็ อันนี้ผ่านสไลด์หน้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปหน้าการบ้านกันอ่ะอันนี้คือการบ้านนะครับการบ้านของวันนี้นะครับก็คือ ให้ นักเรียนเนี่ย สรุปคติ ข้อคิดของนิทานทั้งสองเรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยเราทำเรื่อง เรารู้เรื่องราชสีห์กับหนูถูกแล้วใช่ไหมครับหลังจากพอดูเสร็จปุ๊บเมื่อกี้พอสรุปไปพร้อมกันแล้วนักเรียนก็เขียนข้อคิดตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นส่วนเรื่องอันที่2เนี่ยมดกับนกเขาเนี่ย เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นะครับส่งลิงก์ให้นักเรียนแล้วนักเรียนก็ไปคิดสรุปข้อคิดเอามาเองนะครับของนักเรียนเองนะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ครูจะส่งลิงก์ให้แต่ละห้องนะครับแล้วก็ นักเรียนเปิดดูนะครับแล้วก็ มาเขียนลงในนี้แล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะไปสร้างอัลบั้มให้ในห้องระหว่างที่นักเรียนดูเนี่ยครูจะเรียกไปสร้างอัลบั้มการบ้านให้แต่ละในห้องแชทของห้องประจำชั้นของตัวเองนะครับโดยครูจะเอาหน้าเนี่ยไปส่งให้ด้วยสำหรับคนที่จดไม่ทันนะครับ โอเคอ่ะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับการบ้านไหมครับว่าทำแบบไหนการบ้านยังไงงงอะไรไหมเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์2เรื่องเลยให้ไปในส่งลิงก์นิทาน2เรื่องให้ไปใน พร้อมกันเลยสำหรับคนที่ตอนแรกอาจจะดู อาจจะมีปัญหาทางด้านอินเทอร์เน็ตดูเรื่องแรกราชสีห์กับหนูไม่ทันนะครับก็ให้ไปดูย้อนหลังตรงนั้นได้ โอเคเนาะเดี๋ยวครูจะส่งนิทาน2เรื่องให้เลยสำหรับคนที่ ดู
คุณครูคะ
ราชสีห์กับหนูเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ต้องกดเข้าลิงก์ไปดูตรงนั้นก็สามารถไปดูมดกับนกเขาได้เลยแต่สำหรับคนที่ เกิดว่า มันค้างนะครับหรือมันยังไงมันค้างมันแบบมันไม่สามารถดูได้ภาพมันไม่ขยับเสียงมันไม่ออกก็กดไปดูราชสีห์กับหนูก่อนแล้วก็มาสรุปนะครับแล้วจากนั้นก็กดไปดูนกเขาแล้วก็สรุปแล้วก็ถ่ายรูปการบ้านมาแล้วก็อัปโหลดลงในอัลบั้มกลุ่มนะครับ
ครูคะ
ครับผม
ไปหน้า
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมดตัวหนึ่งกำลังเดินไต่ไปมาอยู่ที่ริมน้ำเพื่อจะดื่มน้ำให้หายหิว แต่มันกลับพลาดตกลงไปในน้ำ เจ้ามดน้อยไม่สามารถจะปีนขึ้นมาจากน้ำได้ ขณะนั้นได้มีนกพิราบตัวหนึ่งกำลังบินผ่านมา มองเห็นมดน้อยกำลังตกอยู่ในอันตราย
ฉันต้องช่วยมดน้อยนั่น ถ้าฉันจิกเอาใบไม้นี้ลงไปในน้ำ มดคงไต่ขึ้นมาบนใบไม้ได้แน่เลย ใบไม้ใบเล็กก็เหมือนเรือเล็กๆ
ต่อมาเป็นไปตามที่นกพิราบคิด มดน้อยตัวนั้นก็ได้ไต่ขึ้นบนใบไม้นั้นได้ ขอบใจคุณนกพิราบ สักวันหนึ่งฉันคงมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณคุณนกพิราบบ้างนะ จากนั้นนกพิราบก็บินจากไป วันเวลาผ่านไปไม่นานนัก ก็มีนายพรานผู้หนึ่งผ่านมาทางนั้น พร้อมด้วยคันธนูและลูกธนู นายพรานคนนั้นได้มองไปเห็นนกพิราบเข้า นายพรานจึงค่อยๆเดินเข้าไปที่เจ้านกพิราบอย่างเงียบๆ ชายคนนั้นได้เตรียมง้างคันธนูพร้อมลูกธนู เพื่อที่จะยิงนกพิราบตัวนั้น ขณะเดียวกัน มดน้อยตัวนั้นก็ได้เดินผ่านมา และได้เห็นเหตุการณ์นั้น เจ้ามดน้อยจึงรีบเข้าตรงไปกัดที่ขาของนายพรานทันที นายพรานก็ได้สลัดขาเพราะความเจ็บที่เท้า และลูกธนูก็แล่นพลาดเป้าหมายไป มดน้อยก็ได้กระเด็นออกมา นกพิราบจึงบินมาดูเจ้ามด
ขอบใจมากนะ พ่อมดน้อย
นกพิราบกล่าวขอบคุณ เจ้ามดน้อยได้ช่วยนกพิราบเป็นการตอบแทนบุญคุณที่นกพิราบได้เคยช่วยไว้ในครั้งก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีได้ดี